โอเค ยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้คุณอยู่กับแอดกิทเองกับคลิปเตรียมตัวเบื้องต้นก่อนเล่นเกม Zenless Zone Zero นั่นเองนะครับผมก็ขออนุญาตพูดคุยเบื้องต้นกันก่อนครับ เนื่องจากตัวเกม Zenless Zone Zero จะเปิดให้บริการในวันที่ 4 กรกฎาคมที่จะกำลังจะถึงนี้นะครับ วันนี้แอดก็เลยทำคลิปนะครับ เตรียมตัวเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับรูปแบบคุณสมบัติการต่อสู้ แล้วก็รูปแบบคุณสมบัติของตัวเกมต่างๆ ที่คุณจะต้องรู้ไว้ก่อนที่จะเล่นนะครับ เพื่อให้คุณสามารถได้จัดทีมแล้วก็เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ แต่ส่วนรายละเอียดของเราในคลิปวิดีโอนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับกับทางร้าน Richman Shop ด้วยครับ โอเค วันนี้แอดจะมาแนะนำสิ่งดีให้กับเรานักเดินทางทุกท่านนะครับ กับร้านรับเติมเกม Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail ที่ถูกกว่าเติมเองถึง 24%หรือเกม Genshin Impact ที่ถูกกว่าเติมเองถึง 30%และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น กับทุกๆการเติมของคุณจะได้รับ Richman Coin เพื่อใช้เป็นส่วนลดได้อีก และทางร้านค้ายังมีการเติมแบบผ่อนชำระยาวนานถึง 10 เดือน ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนเกม Zenless Zone Zero พบกันเร็วๆนี้กับแพ็กเกจสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเกมถูกไวผ่อนสบายต้อง Richman Shop เท่านั้น Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin Season 2 กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมลุ้นรับของรางวัลมากมายในเว็บไซต์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ รายละเอียดกิจกรรมสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของทางร้าน Richman Shop หรือที่ลิงก์กิจกรรม ด้านล่างใต้ description ของวิดีโอนี้ได้เลย โอเค วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ status แล้วก็ระบบพื้นฐานแล้วกันนะ ที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวเกม Zenless Zone Zero เพราะว่าตัวเกมกำลังจะเปิดให้บริการในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ที่จะถึงนี้อยู่แล้วด้วยเนาะแต่มันจะมีระบบหลาย ๆ อย่างที่มันจะส่งผลกับการเล่นของคุณ และก็การฟาร์มของคุณ หรือการจัดทีมของคุณมันจะส่งผล โดยพื้นฐานมันจะมีระบบที่เป็น base พื้นฐานของ status อยู่แล้ว1 status นะครับ ซึ่งมันจะมีค่าหลัก ๆ ที่คุณควรจะรู้อ่ะมันจะมีอยู่3ค่าหลัก ๆ ก็จะมี 1 ค่างุนงง อันนี้คือ main หลักหรือหัวใจหลักของตัวเกม Zenless Zone Zero เหมือนกัน 1 ค่า 2 ค่า Anomaly หรือค่าการอัตราการสร้างสถานะผิดปกติต่างๆ ของศัตรู เช่นพวกค่าไฟฟ้าน้ำแข็งไฟ อีเทอร์ของสายอีเทอร์ก็แล้วแต่อันนี้คือค่า anomaly ทั้งหมด ซึ่งค่านี้เราก็ต้องรู้เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาพูดคุยกัน แล้วก็อีกค่าหนึ่งที่อีก ข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่เราจะต้องรู้นะฮะก็คือข้อมูลของประเภทของสายตัวละคร เพราะว่าตัวละครในเกมเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยตัวละครอ่ะมีเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ หลายตัวละครแล้วก็ ในหลาย ๆ ตัวละครเนี่ยจะ มีประเภทของตัวละครที่เป็นจุดเด่นของตัวละครเนี่ยจะไม่เหมือนกันซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าตัวเนี้ยมันเด่นอะไรหรือตัวเนี้ยมันเด่นอะไรกันแน่นะครับซึ่งทำให้คุณสามารถอาจจะใช้ข้อมูลนี้เป็นอันอ้างอิงในการจัดทีมหรืออะไรก็แล้วแต่ของคุณที่ตัวเกมจะเปิดมาในอนาคต โอเค เรามาเริ่มกันที่ค่า status พื้นฐานกันก่อน ในตัว base ของเกมอ่ะถ้าคุณเคยเล่นเกมอื่นๆของพี่หมีมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Honkai Impact Third Genshin Impact Honkai Star Rail แล้วก็แล้วแต่มันจะมี base status พื้นฐานที่คุณจะต้องรู้อย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเกมที่ดังๆหน่อยอย่างเช่น Genshin Impact คุณใช้น้ำแข็งตีเข้าไปทำให้ติดสถานะน้ำแข็งแล้วใช้ไฟตีเข้าไปทำให้เพิ่ม damage แรงขึ้น หรือการผสมธาตุของใน Genshin ซึ่งในของ Zenless Zone น่ะมันก็จะมีลักษณะรูปร่างที่คล้ายๆแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าความคล้ายคลึงเนี่ยมันจะออกไปทางเกมที่อย่างตัวเกม Honkai Impact 3 มากกว่า เพราะว่ามันจะมีโดย basic พื้นฐานมันก็จะมีอยู่หลายๆค่า แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกับค่าที่จะส่งผลกับตัวเกมนั่นเองนะครับ มันก็จะมีอยู่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ ค่าที่จะเป็น key หลักของศัตรูนะครับ แล้วก็ในประเภทของศัตรูที่ตัวเกมให้ความใส่ใจค่อนข้างเยอะ ก็คือจะมีค่า Impact หรือค่างุนงงของศัตรูนะครับ ที่จะมีผลเยอะ ซึ่งในค่านี้ถ้าคุณเคย สังเกตในที่ตัวเกมของเกม Zenless Zone น่ะ Zenless Zone Zero เนาะในการต่อสู้ของเราอ่ะ มันจะมีศัตรูแล้วมันจะมีหลอดเลือดของศัตรูอยู่ อ่ะมันจะมีเลือดและเกจที่อยู่ด้านล่าง ค่าที่ใส่จะ ให้ความสนใจเป็นพิเศษของค่านี้ก็คือค่าเกจด้านล่างเนี่ยมันคือค่างุนงงของศัตรูซึ่งในทุกตัวละครหรือทุกศัตรูของตัวเกม Zenless อ่ะจะมีค่านี้ทั้งหมด ซึ่งเป็นค่า basic พื้นฐาน ซึ่งค่านี้ส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็นสถานะ basic เหมือนการโจมตี แล้วก็มีค่า Impact อยู่เท่าไหร่ก็ทำการโจมตี เพิ่มค่าสถานะงุนงงเนี้ยไปเท่านั้น โดยค่านี้จะอ้างอิงจากค่า Impact ของตัวละครนะครับ ที่เป็นค่า ในการทำ damage นั่นเองนะครับ ค่านี้ค่างุนงงนี้ก็ความสามารถพิเศษของมันก็คือการ ติดสถานะพิเศษที่เรียกว่าสถานะเปราะบางนะครับ สถานะเปราะบางก็คือในช่วงที่ศัตรูเกจเต็มอ่ะแล้วมีการงุนงงเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ตัวละครเราอ่ะในทุกประเภทของการโจมตีนะจะทำ damage มากขึ้นตั้งแต่ 125% จนถึงประมาณ 200 ถึง 250% ก็ขึ้นอยู่กับตัวคูณของในการทำ damage ช่วงนั้นของคุณว่าคุณทำ damage อะไรยังไง แล้วก็มันจะมีการตัวคูณต่างๆ ที่ตัวเกมได้คำนวณออกมา ซึ่งข้อมูลตัวคูณตัวนี้แอดยังไม่รู้ในปัจจุบันว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลตัวคูณอะไรบ้าง เดี๋ยวมันก็คงจะมีข้อมูลหลุดๆออกมาว่าอ๋อตัวเกมนี้ใช้ตัวคูณประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆกันก่อนนั่นเองครับ ต่อมาในเรื่องของค่างุนงงต่างๆเนาะตัวที่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าปัจจัยที่จะส่งผลต่อค่างุนงงอ่ะมันจะมีอยู่4หลัก4ส่วนหลักๆ ก็คือมี1คือค่า Impact ค่า Impact ของศัตรูอ่ะไอค่า Impact ของตัวละครเนี่ยมันจะเป็น status basic พื้นฐานของตัวละคร ซึ่งค่า Impact เนี่ยจะสูงหรือต่ำขึ้นอยู่กับประเภทของตัวละครนั้นๆ ที่เราเล่นด้วย อย่างเช่นว่าตัวละครเราเล่นเป็นสาย stun ตัวละครก็จะมีค่า Impact ที่สูง ซึ่งเดี๋ยวสายตัวละครเนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายหลังจากเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราพูดคุยอีกทีนึงประมาณนี้นะครับ ซึ่งยิ่งค่า Impact สูงเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้เกิดค่านี้ได้ง่ายขึ้น โดยค่า Impact โดยพื้นฐานก็จะมีอยู่ที่ตัวทักษะของตัวละครพื้นฐานก็คือเป็นพื้นฐานของตัวละคร แล้วก็ อาวุธและอุปกรณ์บางอย่างที่จะมีการเพิ่มค่านี้ก็จะส่งผลกับค่านี้เหมือนกัน 2 ตัวคูณของตัวคูณค่าความงุนงงในการทำการโจมตีต่างๆ ตัวคูณเนี่ยก็คือในการโจมตีทุกครั้งมันไม่ใช่ว่าสมมุติว่าคุณมีค่าความงุนงงอยู่100ทุกการโจมตีมันจะเข้าที่100หมดมันไม่ใช่ ถ้าคุณเคยเล่นเกมของพี่หมีคุณจะรู้อยู่แล้วว่าตัวคูณก็คือในการโจมตีแต่ละท่าเรามันจะมีการเขียนบอกไว้แบบว่าคุณโจมตีท่านี้ค่าความงุนงงเข้าไปที่ 60% ของพลังโจมตีคนโจมตีท่านี้ค่าความงุนงงเข้าไปที่ 80% ของพลังโจมตีประมาณนี้ มันก็คืออยู่ขึ้นอยู่กับค่าที่คุณใช้งานด้วยนั่นเอง 3 นะครับที่จะส่งผลก็คือค่าตัวคูณจากอุปกรณ์ที่สวมใส่นั่นเองของ ตัวละครเรานะครับเพราะว่าในการเพิ่มตัวคูณเนี่ยหรือการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีที่อุปกรณ์แล้วก็การ buff สถานที่หรือการ buff W Engine ต่างๆนู่นนี่นั่นมากมายก็เกิดขึ้นจาก ตัวนี้มันก็จะส่งผลกับค่าพวกนี้เหมือนกัน ถ้าคุณจะเล่นสายนี้คุณก็ต้องไปหาW Engine ที่เพิ่มพลังด้านนี้ เพิ่มพลังเรื่องค่า Impact มากขึ้น อัตราการติดค่างุนงงมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะส่งผลนั่นเอง แล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วว่าความต้านทานของศัตรูนั่นเองว่าแต่ละตัวก็จะมีความต้านทานไม่เท่ากันอย่างเช่นบอสก็จะมีความต้านทานมากกว่าศัตรูที่เป็นพวกลูกกระจอกต่างๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อมาอย่างที่เราพูดคุยกันเรื่องค่างุนงงกันไปแล้วถูกไหม ส่วนต่อมาที่จะส่งผลกับสายเนี้ยก็คือเป็นสายของตัวละคร ในปัจจุบันเนี่ยตัวเกมของ Zenless Zone เนี่ยได้มีเปิดเผยสายของตัวละครมาแล้ว ตอนนี้มันจะมีสายของตัวละครอยู่ทั้งหมด 5 สายเรียงลำดับตามนี้นะครับ ก็คือมีสายโจมตี สาย stun สาย Anomaly สาย support และสาย defense แต่ละตัวก็จะมีอย่างน้อยหนึ่งตัวละครที่อยู่ในสายนั้น ซึ่งตอนเริ่มเกมมามันก็อาจจะไม่ได้มีแบบทุกตัวละครที่อยู่ในประเภทนั้นแล้วกันนะ ในสายที่จะโดดเด่นเรื่องค่างุนงงมากที่สุดอย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ ว่าจะเป็นสายของ stun ที่จะมี status base พื้นฐานมากกว่าสายอื่นๆ มากกว่าค่อนข้างเยอะ และมีท่าในการทำสาย skill stun เนี่ยได้มากกว่าอื่นๆสายอื่นๆค่อนข้างเยอะ ตัวละครที่จะอยู่ในสายนี้นะครับ ที่เป็นสาย stun เนี่ยก็จะมีในปัจจุบันน่ะตัวเกมเปิดเผยออกมาก็จะมีอยู่ 3 ตัวละคร ก็จะมีวอยไลไคออนโคเลด้า เบลบอกและอีกตัวหนึ่งก็คือแอบบี้ที่จะเป็นตัวเริ่มต้นของผู้เล่น 3 ตัวที่จะอยู่ในสายนี้ที่เราจะได้ตั้งแต่ตอนแรก ๆ ก็คือจะมีแอบบี้คนเดียวนะครับที่จะทำให้เราได้คุ้นเคยกับสายลักษณะนี้ แต่แท็กก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็คือ ตามคุณลักษณะของสายเนี้ยก็คือมีความสามารถในการโจมตีสูง status โดย base จะเน้นไปที่พลังโจมตีที่สูงกว่าสายอื่นๆอยู่แล้วนะครับ มีความรวดเร็วสูง อาจจะเลือดน้อยหรือ defense น้อยกว่าสายอื่นๆค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าในความ ในช่วงจังหวะที่เราจะเร่ง damage หรือทำ damage ในสายเนี่ยจะมีความสามารถในการทำ damage ที่สูงกว่าสายอื่นๆ ค่อนข้างเยอะ ตัวละครในสายเนี่ยที่โดดเด่นนะครับก็จะมีพี่แอนทอนอิวาคอฟนะครับ เอเลนโจก็จะเป็นสาย attack หรือน้องหลามของเราเนี่ยเองนะครับ หลายคนก็อาจจะเรียกว่าน้องหลามเพราะน้องเขามีหางเป็นหลามเป็นฉลามเนาะแล้วก็มีบิลลี่เดอะคิดที่เป็นตัวเริ่มต้นของตัวเกมก็จะเป็นสาย attack เหมือนกัน แล้วก็คอลินวิกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาย attack เนโคมาต้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาย attack เหมือนกัน มีโซเยอร์11แล้วก็มีชูหยวนอันนี้ก็จะเป็นสาย attack นะครับก็คือจะมีตัวละครประมาณนี้ ตัวละครสายต่อมาสายที่3นะครับที่จะเป็นประเภทของตัวละครนะครับก็คือสาย support ตัวละครสาย support ก็คือโดดเด่นเรื่องการสนับสนุน ในตัวเกมตอนนี้ที่แบ่งประเภทกลุ่มนี้จะเป็นการแบ่งประเภทรวมก็คือทั้ง buff ตัวละครฝั่งตัวผู้เล่นเอง และการทำ debuff ให้กับศัตรูก็จะเป็นนับว่าเป็นสาย support ทั้งหมด ตัวละครณตอนนี้ที่มีนะครับของสาย support ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ตัวละครหลักๆ ที่จะเปิดเผยให้เราเล่น ก็คือมีตัวนิโคนะครับที่จะเป็นตัวละครเริ่มต้นของผู้เล่นนะครับก็จะเป็นสาย support เหมือนกัน แล้วก็มีอเล็กซานดิน่าเนาะตัวนี้น้องหรือน้องดีน่านะครับหลายคนอาจจะเรียกน้องดีน่าเพราะชื่อมันสั้นดีนะครับก็จะเป็นสาย support เหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น น้องซูคาคุนะครับที่จะเป็นตัวละครสาย support นี้ก็จะมีอยู่ 3 ตัวนี้นั่นเองนะครับตัวสายต่อมาก็คือสาย defense ตัวสาย defense ตอนนี้ในตัวเกมอ่ะก็จะมีอยู่แค่ตัวเดียวก็คือพี่เบนบิกเกอร์นะครับก็คืออย่างคุณสมบัติพื้นฐานเลย ตัวละครเนี้ยจะโดดเด่นเรื่องพลังเลือดและพลัง defense ที่สูงนะครับหรือพลังป้องกันที่สูงก็คือไว้แท้งนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเล่นนะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าในเรื่อง status อื่นๆเขาอาจจะเสียเปรียบค่อนข้างเยอะเรื่องพลังโจมตีหรือสถานะอื่นๆก็อาจจะเสียเปรียบในหลายๆรูปแบบนั่นเองส่วนสายสุดท้าย สาย Anomaly สาย Anomaly ก็คือเป็นสายที่เน้นการกระตุ้นการทำสถานะผิดปกติ ของตัวละครนะครับ ก็คือการเพิ่ม Anomaly Attribute ให้กับการโจมตี ก็คือเป็นการเร่งสถานะ ซึ่งตอนนี้มันมีอยู่แค่ตัวละครตัวเดียวก็คือ น้องเกสฮาวอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นสาย เร่งสถานะของสายสายฟ้านะอันนี้คือสายประเภทตัวละครแล้วก็ตัวละครแต่ละประเภทที่อยู่ในแต่ละสายเนาะ อย่างเมื่อกี้ที่ได้พูดไปเรื่องสายของ attribute นะครับ สาย attribute เนี่ยมันก็จะมีการพูดคุยกันต่อ เพราะจะเป็นอีกหนึ่งทักษะที่ผู้เล่นจะต้องรู้เอาไว้ก็คือการทำสถานะผิดปกติ หรือ anomaly attribute นะครับ การทำสถานะผิดปกติก็อย่างที่หลายคนอาจจะทราบอยู่แล้วว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีทำสถานะผิดปกติอยู่ 5 ประเภท อย่างที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้ ก็คือมีสายฟ้า กายภาพ น้ำแข็ง ไฟ แล้วก็มีอีเทอร์ ก็จะมีอยู่ 5 ประเภทนั่นเองนะครับ เรามาดูเรื่องของ attribute นะครับของ anomaly เรื่องตัวคูณแล้วก็ปัจจัยการคูณกันก่อนนะครับ เรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการคำนวณค่านี้นะครับมี1ก็คือตัว attribute Anomaly Mastery นะครับก็คือความสามารถในการทำสถานะผิดปกติ ซึ่งตัวนี้มันจะอยู่ในสถานะพื้นฐานของตัวละครนะครับหรือ Basic Status นั่นเอง ยิ่งค่านี้มากขึ้นเท่าไหร่ ความสามารถในการ build up ของสถานะผิดปกติก็จะสูงขึ้นเท่านั้น ต่อมาปัจจัยที่จะส่งผลต่อมาก็คือเรื่องตัวคูณของสถานะผิดปกติ ก็คือท่าต่างๆ มันก็จะมีการทำสถานะ anomaly build up เหมือนกันก็จะมีทางค่าต่างๆ อย่างเช่นคุณใช้ท่านี้สถานะผิดปกติเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรเงี้ยมันจะมีการบอกไว้ ซึ่งในการคำนวณอ่ะมันจะคำนวณจากค่าเฉลี่ยของตัวละครนะ ก็คือสมมุติว่าคุณเอา 2 ตัวละครที่มีค่า anomaly ที่เป็นธาตุเดียวกัน เข้าไปโจมตีศัตรูตัวเดียวกัน มันจะคำนวณเป็นค่าเฉลี่ยตรงกลางออกมา เพื่อหาการโจมตีออกมาว่ามันอาจจะเหลือสัก 130%หรือน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่การโจมตีของคุณนั่นเอง ซึ่งตัวเกมก็จะมีการคำนวณตรงส่วนนี้เพิ่มเติมให้ด้วยนั่นเองครับ ต่อมา เรื่องการเพิ่มเติมของความสามารถในการสร้างสถานะ anomaly พวกนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ ที่เราสามารถหาได้เหมือนกันนะเนาะแล้วก็ อย่างที่ 4 ก็คือเรื่อง resistance ของศัตรูเรื่อง anomaly นะครับก็ตอนนี้ก็คือ attribute ของ anomaly นะครับก็คือตอนนี้ตัวเกมได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วว่า ตอนนี้สถานะการโจมตีทั้งหมดมีอยู่ 5 สถานะก็คือมีไฟฟ้ากายภาพ น้ำแข็ง ไฟ แล้วก็อีเทอร์ แต่ละสถานะจะมีสถานะ buff พิเศษของแต่ละตัวละครเหมือนกันนะครับ ก็จะส่งผลกับการเล่นเหมือนกันนะครับ ก็คือเรามาเริ่มที่สถานะสายฟ้ากันก่อนครับ สถานะสายฟ้าก็คือเมื่อเราทำการโจมตีเข้าไปนะครับ ในการโจมตีนะครับ ตัวสัญลักษณ์ของการโจมตีก็จะมีสีที่เป็นพิเศษของตัวละครออกมานะครับ ก็คือเป็นสีลักษณะของธาตุนั้นนั่นเอง เมื่อทำการโจมตีไประยะหนึ่งนะครับ ตัวสถานะ ของการโจมตีมันจะขึ้นสถานะช็อคหรือการถูกช็อค ขึ้นที่ตัวศัตรูนะครับทำให้ศัตรูประเภทเครื่องจักร ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ในระยะเวลาหนึ่งขณะที่ถูกช็อคนะครับ อันนี้ก็คือผลหลักๆส่วนใหญ่เอาไว้ถ้าช็อคเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไว้การขัดสถานะของศัตรูประเภทเครื่องจักรซะมากกว่าครับ ต่อมาสาย physical หรือสายกายภาพนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าสาย physical หรือสายกายภาพเนี่ยมันจะมีหลายตัวละครที่จะมีความสามารถในการโจมตีเป็นกายภาพผสมอยู่ค่อนข้างเยอะ เมื่อทำการโจมตีเข้าไปนะครับ มันจะมีการขัดขวางการโจมตี แล้วก็มีการทำสถานะทำลายเกราะให้แก่ศัตรูด้วย ต่อมาสายแช่แข็ง อันนี้สายเนี่ยคิดว่าหลายคนน่าจะอยากเล่น เพราะสายเนี่ยจะเป็นเนื่องจาก skill อ่ะตอนนี้ค่อนข้างขี้โกงที่สุดและสถานะของมันอ่ะมันมี2สถานะก็คือเมื่อทำการโจมตีน้ำแข็งเข้าไป มันจะมี2สถานะที่ติดขึ้นมาก็คือมีสถานะแช่แข็งหรือ freeze นะครับแล้วก็มี frostbite ติดขึ้นมา สถานะ freeze นะครับหรือ การแช่แข็งนะครับจะทำให้ศัตรูนะครับหยุดการโจมตีช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ทำความเสียหายเป็นน้ำแข็ง พอหลังจากทำศัตรูหลุดออกมาจากน้ำแข็งมันจะเกิดสถานะ frostbite สถานะนี้ส่งผลง่ายๆก็คือทำให้ damage ที่เกิดขึ้น กับตัวศัตรูตัวนั้นนะครับทำ damage critical damage มากขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งตอนนี้ตัวคูณอ่ะยังไม่แน่ชัดว่าตัวคูณอ่ะกี่เท่านะครับของอัตราเฉลี่ยแต่ว่ามันทำให้ส่งผลทำให้ทำ damage ได้มากผิดปกติ ซึ่งถ้าหลายคนได้ติดตามดูใน commu หรืออะไรเนี่ยที่มีคนแบบโชว์ damage หลักแสนกันแล้วก็คือสายน้ำแข็งเนี่ยก็คือสถานะนี้แหละมันติดแล้วเขาอาจจะไป buff ตัวคูณเพิ่ม damage อัตราคีหรือ damage คีเพิ่มเติมเข้าไปมันทำให้มันติดขึ้นมาแล้วมันทำให้เกิดค่านั้นขึ้นมา ซึ่งมีคนทำได้แล้วในช่วง closed beta 3 ที่ผ่านมานะครับสายต่อมาสายไฟไหม้นะครับก็สถานะก็จะมีทำ damage ไฟนั่นเองนะครับเมื่อทำ damage ไฟไปประมาณนึงก็จะส่งผลทำให้ศัตรูเกิดสถานะ เผาไหม้นะครับหรือติดไฟนั่นเองทำ damage DoT ต่อเนื่องแก่ศัตรูนะครับถ้าเป็นศัตรูประเภทอินทรีก็ทำ damage DoT ต่อเนื่องให้กับศัตรูแล้วก็โดนความเสียหายไฟไปเรื่อยๆนั่นเองแต่ไม่มีสถานะอื่นๆเป็นพิเศษอะไรก็ทำแค่ทำ damage DoT ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ สายสุดท้ายนะครับสายอีเทอร์สายอีเทอร์จะมีความโดดเด่นกับ สาย ศัตรูที่เป็นสายอีเทเรียมมากนะครับก็คือทำให้เกิดสถานะ corruption นะครับทำให้การมีการโจมตีเพิ่มเติมแก่ศัตรูประเภทนี้และทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในจากข้อมูลทั้งหมดที่ผสมมานะครับส่วนใหญ่คนเขาจะเริ่มแชร์กันที่สไตล์ของการเล่นตัวละครมากกว่าในการจัดทีมในณปัจจุบันนะครับก็คืออาจจะเล่นว่าสไตล์ของตัวละครเน้นเป็นอะไรคุณอยากจะเอาตัวไหนเป็น damage หลักหรืออะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ในการเล่น damage หลักมันก็จะมีอยู่ประมาณ3สายที่สามารถเล่นใช้เป็น damage ได้ก็จะมีสาย Attack Stun แล้วก็ Anomaly เนี่ย3สายเนี่ยจะสามารถเล่นเป็นตัว damage ได้ แล้วก็ส่วนใหญ่ในทีมก็จะมี support สัก1คนนะครับโดยในตัวเกมปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่อะมันก็จะเล่นเป็นอาจจะมีสาย Attack 2ตัวแล้วก็ support 1ตัวนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อมูลพื้นฐานที่คุณอาจจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวเกม Zenless Zone Zero ก่อนที่ตัวเกมจะเปิดโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีข้อมูลทั้งหมดประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีนะครับในคลิปวิดีโอหน้าข้อมูลอันต่อมาจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับและมีสำหรับใครที่มีข้อติชมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือแจ้งรายละเอียดว่าแอดให้ข้อมูลตรงนี้ผิดหรืออะไรก็สามารถพูดคุย เข้ามาได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับ ความคิดเห็นของทุกท่านนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่คอยสนับสนุนช่องนี้มาอย่างยาวนานก็ยังมีคุณ WPR นะครับที่คอยสนับสนุนช่องนี้แล้วก็คุณโคคินะครับที่สนับสนุนช่องนี้มาอย่างยาวนานก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากมากนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่าน